ป่าไปนำมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ เรามาดูพลายเบิร์ดกันนะคะ เอาหญ้าไปให้ช้างเองเลยนะ
เออเป็นหยังบ่มีกันนะผมไปจอดนั่งถ่ายคลิปอยู่นั่นเล่นอยู่เป็น
โหมันบ่เฮ็ดใส่นะ
โอ้ย เอามาให้มัน
โอ้นิสัยดีแท้ปะ
นั่งถ่ายรูปไปนั่งถ่ายคลิปอยู่ในคลิปนึงหนูว่าไง
นี่คือพ่อพลายเบิร์ดนะคะ อย่าดึกมาใส่เด้อล่ะเฮงแต่แม่นอยู่ พ่อพลายเบิร์ดนะคะ สวยมาก อารมณ์ดีนะคะ หูเขาพับๆอย่างเงี้ย ดูงาเขานะคะ โอ้ยอย่างกับช้างแมมมอส นี่คือพ่อของน้องมุกดากับน้องเพทายนะคะ หรือน้องบัวบานนั่นเองนะคะ ซุปตา ขันกระโดดมาใส่นี่คือสิ <laughs> คือเสร็จอีหยังมาถือดอก สวยงามมากเลยค่ะ ดูงาเขานะคะ
ว่าสีย่อยแล้วสีตาขาวนะสร้างเขานี่
เอา ย่อย
ล้มกำลังถือ
นะ โอ้มันสีตามัน ขาวอ่ะ
คือมีขีตา
มีช่อง
เห็นบ่
เป็นฟองนะคะ
หน่อยแล้วเศร้าเกี่ยวหยาตัวนั้น
มันสร้างบ้านเฮาบ่
เอาเจ้าล่องเอาอยากให้สร้างอยู่
โอ้
<laughs>
มันจอดจนสิฮอดตัวมันบ่ตัว
เต
จอดแล้วก็โยนหญ้านั่งถ่ายคลิปอยู่หลังรถ
เนาะสร้างขึ้นนิสัยดีแท้
บ่ขายให้สาม
ฮะ สร้าง300,000 <laughs> ขวามับเลยแล้ว เอาแต่ง่าก็โอ้
พ่อเขาลูก
ถ้าช้างงาเชือกอื่นนะคะตัวผู้เชือกอื่นนะโอ้ยแม่ควานไม่กล้ามานั่งถ่ายอย่างนี้แล้วค่ะ กลัว แต่พ่อพลายเบิร์ด
แล้วก็สร้างอย่างนี้ขามเดิน
นิสัยดีนะคะ
คุณนะ
เออ
พ่อพลายเบิร์ดนิสัยดีมากๆ
แม่เราพ่อเขาเสียย่ามเนาะเสียช่วยเนาะ
ดูค่ะดูงาเขา แม่ควานได้มีโอกาสได้นั่งงาแล้วนะ
ไม่เจอหยาเลยอ่ะหยาขึ้น
นั่งงาพ่อพลายเบิร์ดนะคะพ่อของน้องมุกดากับน้องเพทายนะคะ
ไม่พลาดหรอก
ลงยามรอบนี้ทำ
ใกล้ๆกันคือน้องเกสรนะคะ นั่งดูช้างกินหญ้านะคะ
เวลามันแล่นเขาแหละบ้านแหไม่ใช่ปักไว้ ว่าขยะมันหลาย
อากาศก็เย็นกำลังสบายนะคะช่วงนี้
พอดี
พ่อพลายเบิร์ดนะคะ
ค่อยหาไปนั่ง
เฮ้ย ออกมาแล้ว โอเค นก เบิ่งมันออกมา นก อันนั้นมันออกมา ปกติบ่
เป็นไง
โค้ย
ลงแล้ว
น้องมัน น้องมัน คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ